สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแพรสไตล์อีกครั้งค่ะขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ
ขอ
มาแล้วมาแล้วนะคะ 14 รายชื่อของสาวทีมไทยเราพร้อมจะลุยศึกชิงแชมป์โลก
ที่
24 กันยายนนี้นะคะ หลังจากพวกเราแฟนๆนะคะ ก็ต่างตั้งตารอก็ลุ้นไปตามๆกันนะคะว่า
และ
14 รายชื่อจะออกที่ใครบ้าง แต่ไม่ว่าจะออกที่ใครสาวๆทีมไทยเราเก่งกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ และก็เชื่อว่าทางโค้ชและก็สตาฟต่างก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดก็จะมาพร้อมกับคอมเมนต์แฟนๆนะคะ
และ
ว่าจะมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง 4 รายชื่อจะมีใคร
10
เราไปชมกันเลยค่ะ เซตเตอร์มี 2 คนนะคะนำทีมกัปตันผู้คนเก่ง เซตเตอร์คนที่ 2 นะคะ นั่นก็คือนุกนิกเป็นโอกาสของเธอแล้วค่ะนัทนิชาใจแสน ตำแหน่งถัดไปคือบีหลังมี 2 คนนะคะ บีมพิมพิชยาโกกรำยืนหนึ่งตำแหน่งบีหลังคนที่ 2 โมเมธนชาสุขสด 22 ปีค่ะ หัวเสามีด้วยกันทั้งหมด 4 คนนำทัพโดยบุ๋มบิ๋มอายุ 22 ปี หัวเสาคนที่ 2 ออมสินสศิภาพร 24 ปี และหัวเสาคนที่ 3 น้องเพียวนะคะ 27 ปี หัวเสาคนสุดท้ายคัทลีปิ่นสุวรรณ 27 ปีเช่นกันค่ะ ตำแหน่งถัดไปคือบอลเร็วนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 คน เตยหัตถยา บอลเร็วคนถัดไปแนนทัดดาวนึกแจ้งพร้อมลุย ทิชกรบุญเลิศนะคะ 25 ปีค่ะ บอลเร็วคนที่ 4 วัชริยานวลแจม ถัดไปเป็นลิโบโรมี 2 คนนะคะณัฐพรสนิทกลาง ชิงแชมป์โลกเป็นโอกาสของเธอ และคนที่ 14 คนสุดท้ายนะคะปิยนุชแป้นน้อย และนี่ก็คือ 14 คนสุดท้ายของทีมไทยเรานะคะ หลังจากที่รอกันมานาน ดูเหมือนว่าทีมไทยเราน่าจะเป็นทีมสุดท้ายนะคะ ที่ได้ประกาศรายชื่อ 14 คนสุดท้ายหลังจากที่มีรายชื่อออกมา
หลัง
ก็มีความเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ ช่วงแรกก็จะเป็นคอมเมนต์จากแฟนๆเพื่อนบ้านเราค่ะ เป็นแฟนเวียดนามที่แอดได้อ่านดูนี่โอ้โห
จาก
แฟนเวียดนามเขารู้จักนักวอลเลย์บอลเราเกือบทุกคนเลยนะคะถึงขนาดว่ามีลูกรักลูกใครด้วยนะคะ
รู้
ทุกคนให้เห็นเลยนะคะ
แสดง
ว่าแฟนเวียดนามเขาติดตามวอลเลย์บอลสาวไทยเรากันเยอะเลยค่ะ ไปที่ท่านแรกเลยนะคะ ได้บอกว่าทำไมทิชกรถึงได้มีชื่อในทุกการแข่งขันขอบอกไว้ก่อนนะคะ
ต้อง
ว่านี่เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามค่ะเพื่อนๆคอมเมนต์แรกก็มีคนมาตอบด้วยนะคะ
ส่วน
ทุกคนได้บอกว่าผมว่าไม่แปลกนะการที่เอาทิชกรไป เพราะเธออายุยังน้อย ต้องให้สัมผัสกับเกมระดับนานาชาติให้เยอะๆ คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ ได้บอกว่าประเทศไทยมักจะมีนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมแต่ละทัวร์นาเมนต์สามารถเรียกผู้เล่นที่แตกต่างแทนกันได้ส่วนแฟนท่านนี้ได้บอกว่าเวียดนามเราจะมีส่วนร่วมไหมและเมื่อไรจะประกาศกับเขาบ้างมีแซวๆทีมตัวเองนะคะสำหรับแฟนเวียดนาม
ส่วน ก็
แฟนเวียดนามท่านถัดไปได้บอกว่าโอเฮดวิภาวีเล่นดีมากแต่ทำไมถึงไม่ติดมาที่คอมเมนต์ท่านนี้นะได้บอกว่าเดียจรัสพรก็ดูเหมาะสมกับตำแหน่ง MB นะแต่ทำไมเธอไม่ติดก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ท่านนี้นะคะ
และ
ได้บอกว่าแต่วัชริยาก็สุดยอด MB ในเอเชียเลยนะ ถัดไปจะเป็นคอมเมนต์แฟนไทยกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกได้บอกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากนะ ที่เดียกับทิพย์ไม่ติดทั้งคู่ ตอนแรกนึกว่าต้องติดแน่นอน มาที่ท่านนี้กันนะคะ ได้บอกว่าการกลับมาของทัดดาวทำเอากองเชียร์ไทยถอนหายใจโล่งพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เอาจริงๆแอดก็โล่งเหมือนกันนะคะ และก็ดีใจที่แนนทัดดาวได้กลับมาช่วยทีมได้ คอมเมนต์แฟนไทยท่านถัดไปนะคะ ได้บอกว่าทีมอื่นคงงงว่าไทยแลนด์ใส่ชื่อตัวเซตมาใหม่อีกรอบ คงหาข้อมูลกันหัวหมุน ก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับคอมเมนต์ท่านนี้นะคะ เพราะต่างชาติคงยังไม่ค่อยเห็นฟอร์มนุกนิกสักเท่าไหร่ แฟนไทยท่านถัดไปนะคะ น่าจะลุ้นนุกนิกละค่ะได้บอกว่ารอโอกาสนี้มานานมาก ไม่คิดไม่ฝันว่าน้องนุกนิกเขาจะติด ตื้นตันจนบรรยายไม่ถูก ก็รอลุ้นรอเชียร์กันยาวๆล่ะค่ะเพื่อนๆ คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ ได้บอกว่าบทโค้ชจะดันคนก็ดันจนแบบงงๆกันนุกนิกนี่ดองมานานมาก ดันอีกทีพาไปชิงแชมป์โลกเลย และนี่ก็คือความรู้สึกของแฟนๆนะคะ ที่หยิบมาวันนี้ก็มีของแฟนเวียดนามแล้วก็แฟนไทย จริงๆก็คือเยอะมากๆค่ะ แต่แอดก็หยิบมาพอประมาณนะคะ รอลุ้นกันค่ะทุกคนวันที่ 24 นี้นะคะ กับทีมตุรกีแมตช์แรกของทีมเรา ขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ